เลยจะทำอะไรกันกติกามีอยู่ว่าเดี๋ยวแพรนะคะจะพูดชื่อหนังสือ จะพูดชื่อหนังสือแล้วให้คุณตอบเป็นชื่อสำนักพิมพ์ว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ในสำนักพิมพ์อะไร พร้อมไหมเอ่ยพร้อมไหมคะลองสแกนกันดูก่อนไหมว่าดูสิมีสำนักพิมพ์อะไรบ้างนะกติกาเหมือนเดิมง่ายๆนะคะใครอยากตอบให้ยกมือและพูดสโลแกนของเราให้จบเอาให้ดังนะคุณน้องและให้คุณพี่ได้ยินนะคะถ้าคิดว่าตัวเองเสียงเบามายืนข้างหน้านะคะคุณพี่น้ำลายของคุณพี่เป็นเปรียบเสมือนน้ำมนต์นะคะไม่ต้องกลัวนะคะอ่ะพร้อมหรือยังเดี๋ยวแพนจะพูดชื่อหนังสือแล้วให้ตอบกลับมาเป็นชื่อสำนักพิมพ์นะคะตัวช่วยในครั้งนี้คือ Green Read Bookshelf ใครยังไม่ได้ขอที่เจ้าหน้าที่กันได้เลยนะจ๊ะสวยๆคนนี้นะคะส่วนสูงเธออาจจะน้อยไปหน่อยนะคะแต่เธอมีใจรักนะคะสำหรับกระดาษถนอมสายตา Green Read พร้อมหรือยัง พร้อมยังเอ่ยพร้อมนะ หนังสือเล่มแรกมีชื่อว่าว่าว่า แต่ต้องมีโค พระจันทร์หวานใจพระจันทร์หวานใจมีใครเจอบ้างอยู่หน้าสิบสามเอาไว้ไว้อีกไว้เอาไว้เข้าไปหน้าสิบสามพระจันทร์หวานใจใครเจอยกมือพูดสโลแกน ไอ้ยาหนูไม่ต้องตกใจลูกพี่เขาพูดสโลแกนลูกพี่เขาไม่ได้คำรามอะไรออกมาลูกอ่ะ มาจากสำนักพิมพ์อะไรคะ สำนักพิมพ์หนึ่งหนึ่งหกแปดถูกต้องค่ะได้ไปแล้วได้ไปแล้วหนุ่มหล่อของเรากำลังแจกเบอร์กันอยู่นะอ่ะได้ไปแล้วหนึ่งเซตยังเหลืออีกสองเซตนี่ด้านหลังเราเหลืออีกสองเซตนะจ๊ะเหลือเยอะมากๆเลยอ่ะพอหมดช่วงนี้นะเดี๋ยวกระเป๋าผ้ามาอีกแล้วแจกอะไรกันมากมายเยอะแยะขนาดนี้นะคะสำหรับกระดาษถนอมสายตา Green Read วันนี้มาแจกอย่างเดียวหนังสือเล่มที่สองมีชื่อว่า ใครอาจจะงงเล็กน้อยนะถ้าอยากร่วมกิจกรรมของ Green Read Bookshelf ได้เลยนะคะแพนจะพูดชื่อหนังสือและให้คุณตอบกลับมาเป็นชื่ออะไรเอ่ยสำนักพิมพ์ถูกต้องไม่ใช่ตอบชื่อหนังสือกลับมานะจ๊ะไม่ต้องเปิดหาก็ได้นะจ๊ะอ่ะหนังสือเล่มที่สองนะคะ หนังสือเล่มที่สองมีชื่อว่าเมื่อกี้ใครอยู่ฟังแพนก็จะรู้โดยที่ไม่ต้องเปิดอ่านเลยนะจ๊ะชื่อว่าบ่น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 มาจากสำนักพิมพ์อะไร วันนี้ตาสั่นเลยอ่ะไม่ใช่รู้ใช่รู้ไม่ใช่ว่าแกอยู่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาจากสำนักพิมพ์อะไร อมรินทร์แล้วในเครือที่พิมพ์เล่มนี้ชื่อว่า ฟรีบุ๊กถูกต้องค่ะรับไปเลยนี่ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นอ่ะอันนี้ยังไม่เคยพูดอันนี้ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหนังสือเล่มนี้อ่ะเปิดไปเลยหน้าสิบแปดใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะ หน้าสิบแปดเลยนะจ๊ะ ดูสิว่าเดียนจะพูดชื่อหนังสือเล่มไหนนะคะใครเดาใจเดียนถูกก็ยกมือแล้วพูดมาได้เลยมีไหมไม่มี